วันนี้มาโฟกัสที่ Honda Automobile กันหน่อย top สาม ตลาดรถยนต์ไทยนะครับอย่างที่ทุกคนทราบนะครับที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
Honda เขาขายแต่ Passenger Car
อืม
นะครับโดนการทุ่มตลาดของ EV จีนเต็มๆนะครับ
ครับผม
อย่างยอดขาย เก้า เดือนที่ผ่านมาของปีนี้นะครับปิดสาม
ครับ
ไตรมาสเนี่ยขายได้ ห้าหมื่นหนึ่งพัน คัน
อือฮึ
ประมาณนะครับกลมๆประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน คัน ลดลงไป สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว คือยอดขาย Honda เนี่ย ปีหลังๆเนี่ย เจ็ดหมื่น คัน แปดหมื่น คัน
ครับ
มีมีเฉียด เก้าหมื่น คันบ้าง คือไม่แตะแสนคันมานานแล้วนะครับ
เจ็ดก็เอ่อประมาณ เจ็ดแสน คันปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะตอนนั้นได้ประมาณสัก เก้าหมื่นสี่พัน คัน
ครับ
แต่ว่าถ้านับย้อนหลังกลับไปเนี่ยถ้าพูดถึงตัวเลขหลักแสนคันที่ Honda ทำได้เนี่ยล่าสุดคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
โอ้โหย้อนไป
คือคือ หกหนึ่งหกสองเนี่ยแตะหลักแสน หลังนั้นก็ลดลดลงมาอยู่พอสมควรมาอยู่
ครับ
เจ็ดหมื่น แปดหมื่น ประมาณนี้นะครับ
ตอนตอนตอนแสนตอนนั้นตลาดมันล้านไงหรือไม่ก็เฉียดล้านถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ่อ หกเอ็ด หกสองเนี่ยตลาด หนึ่งล้านกว่าคัน หนึ่งล้านกับเจ็ดหมื่น แล้วก็ drop มานิดหนึ่งเป็น หนึ่งล้านกับสี่หมื่น คันนะฮะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็จะเป็นปีที่ Honda เนี่ยก็ได้ตัวเลขหลัก หนึ่งแสนคันขึ้นมาครับแต่ว่าหลังจากนั้นในแง่ของตลาดรวมมันก็ติดลบลงมานะครับติดลบมาเรื่อยๆเลยก็สอดคล้องกันยอดขายของ
ครับ
Honda เองก็ลดลงมาพอสมควรนะครับผม
อ่ะใครที่เป็นสาวก Honda
ครับ
ผู้ใช้รถอยู่ผู้ที่กำลังเอ่ออยากได้ Honda <laughs> หรือส่งกำลังใจไปให้ Honda เนี่ยนะครับรวมถึงบรรดา dealer ต่างๆห้ามพลาดตอนนี้เลยนะครับคือเราไปได้คุยกับผู้บริหารระดับสูงของ Honda Motor แล้วก็ Honda Automobile ประเทศไทย
ครับ
ท่านประธานคนใหม่นะครับโคจิ อิวานามิประธานกรรมการบริหารแล้วก็ ซี อี โอ Honda Automobile ประเทศไทยท่านเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเองครับโปรไฟล์ท่านน่าสนใจนะครับโปรไฟล์ท่านน่าสนใจนะครับเริ่มมาเนี่ยจากการอยู่ในแผนก อาร์ แอนด์ ดี
ครับ
ของ Honda Motor ที่ประเทศญี่ปุ่น
อือฮึ
แล้วก็เติบโตเรื่อยมาแล้วก็ไปดู ดูแลบริษัท Honda ที่สหรัฐอเมริกา
ครับ
ครับเอาเป็นว่าสายสายเทคนิคเลยครับสาย อาร์ แอนด์ ดี ฉะนั้น Honda กำลังจะบอกอะไรเราพี่อ้วน Honda Automobile ประเทศไทยปกติเอาพวกนักไฟแนนซ์มานักการตลาดมาแต่คราวนี้ส่งเป็นแบบตัว
ครับ
Product เลยอะ Product Planning เลยแล้วก็รู้ไส้ลึกไส้ในของ Product ตัวเอง
ครับ ครับ
Product คู่แข่งนะครับแล้วก็เนี่ยบอกเลยว่าขอเวลา ห้า ปีครับ
อืม
จะปรับปรุง Product ใหม่เรื่องแผนงานอะไรต่างๆเนี่ยจะกลับมายอดขายถึง หนึ่งแสน คันอีกครั้งถ้าเป็นปีคศนี่ก็ปี สองพันสามสิบ
ครับผม
ขีดเส้นไว้กลมๆว่าปี สองพันสามสิบ Honda Automobile ประเทศไทยจะกลับมาขายถึง หนึ่งแสน คันอีกครั้งภายใต้การนำทัพของท่านโคจิ
ครับ
อิวานามินะครับ
ครับผมก็อาวุธสำคัญที่ท่านประธานพูดชัดเจนคือเรื่องของตัว Product นี่แหละอย่างที่ว่ามาก็คือ ฮอนด้าเนี่ยยอมรับนะครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของตัว Product เสียเปรียบ แล้วก็จริงๆตามนั้นหมายถึงว่าในมุมของลูกค้าเอง เราจะสังเกตได้ว่าลูกค้าก็จะบ่นเรื่อง option นะ
อืม
option ไม่ถูกใจนะครับ option บางอย่างไม่ควรมีก็กลับมีที่ควรมีก็ไม่มีนะฮะหรือว่าในมุมของอื่นๆเช่นพวกอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาบอกมันไม่ได้ไม่โดนและรวมถึงการดีไซน์รถหลายๆรุ่นของ Honda เนี่ยครับ เขาบอกว่าออกแบบมาอาจจะดูไม่ค่อยถูกใจนัก แต่ว่า performance นี่ดีนะตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างที่คุยกันปัจจุบันอย่างตัว Accord เนี่ยฮะเป็นรถที่ขับดีมากอะไรดีมาก แต่ว่าเรื่องของ option เรื่องของดีไซน์ไม่ถูกใจลูกค้า เพราะนั้นเขาเลยบอกว่าต่อไปนี้จะต้องปรับใหม่นะฮะลดจุดอ่อนตรงนี้ลงไปนะครับ
คือหลักๆเลยที่ผ่านมาเราเห็น เอาละมีพวก global model อย่าง Civic Accord ซี อาร์ วี
ครับ
แต่ไอ้พวก regional model เนี่ยเอาเข้ามาจังเลย <laughs> ทั้งจากอินโดนีเซียแล้วก็ผลิตไทย City นะครับ คือเดิมเนี่ย gen ก่อนๆเนี่ยมันเป็นมันเป็นแจ๊สมันเป็นฟิตดีๆอยู่แล้วนะแต่พอมาสัก สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยตัว City มันเปลี่ยนมาเป็นแบบทั้ง City Sedan แล้วก็ City Hatchback เนี่ยมันทำเป็น regional model เลย
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ทำเป็นแจ๊สหรือเป็นฟิตที่มันต้นทุนมันสูงกว่า ค
คืรับ
อเอาง่ายๆครับ พยายามบริหารจัดการต้นทุนในการผลิต ตรงไหนเกลี่ยกลบทบได้ เอาให้มันต่ำไว้ก่อน
ครับผม
แล้วก็ขายได้มีกำไร
อืม
นะมันก็เราจะเห็น regional model option function วัสดุการผลิตการประกอบเนี่ยมันทำไมเหมือนมันเหมือนดู drop ลง ตรงเนี้ย Honda Motor เขาก็เริ่มตระหนักแล้ว เริ่มตื่นแล้วฮะ เมื่อเจอ EV จีนเข้ามาในราคาใกล้เคียงกันเนี่ยไปดูครับ วัสดุอุปกรณ์การประกอบฟังก์ชันเขาดีกว่ามาก ตอนนี้ทั้ง Honda Motor แล้วก็ Honda Automobile เนี่ยยอมรับว่าว่าตัว Honda Automobile นะครับ ท่านประธานโคจิอิวานามิบอกเลย ตอนนี้แพ้จีน สาม อย่างครับ ฟังก์ชันราคาดีไซน์
ก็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 หมดแล้วล่ะ
ก็หมดแล้ว
อันนี้ก็คือหลักๆเลยนะฮะ
แต่เนี่ยท่านบอกว่าตอนนี้กำลังปรับแผนกันใหม่เรื่องของ
ครับ
Product นะครับ ก็เรื่องฟังก์ชันเนี่ยก็จะต้องเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับเรื่องราคาก็ต้องแข่งขันได้มากขึ้น อย่างที่ผ่านมาเห็นแล้วนี่ว่า EV จีนมันมายังไงตัว Honda City ก็ลดราคาลงมาสู้
ครับผม
นะครับแล้วจากนี้ไปเนี่ยไอ้โมเดลที่มันเป็นระดับภูมิภาคหรือ Regional Model เนี่ยมาพิจารณากันหน่อย
ครับ อืม
จะทำตลาดต่อหรือเปล่านะครับ คือมันต้องเน้นเป็น global model มากขึ้น จะเป็นเก๋งเล็ก
ใช่ครับ
มันก็ต้องเป็นเก๋งเล็กที่มีมาตรฐานเดียวกันทั่วโลกนะครับฟังก์ชันที่มันดูดีหน่อยนะจากนี้ไปเขาบอกมีการเตรียมการวางแผน
ครับ
หรืออย่างที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาก็บอกว่าท่านประธานมิเบะนะครับ Honda Motor ก็บอกเอาละเรายอมรับตอนนี้เราเพลี่ยงพล้ำ EV จีนแต่เราไม่ได้ยอมแพ้กำลังพัฒนา
ครับ ใช่
EV
ครับ
รุ่นใหม่ๆอยู่ ซึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญของ
อืม
EV เนี่ยมันก็อยู่ที่อะไรครับ ชุดแพ็คแบตเตอรี่
ใช่
คือถ้าตอนนี้เกมของแบตเตอรี่เป็นแบบเนี้ยญี่ปุ่นกระโดดเข้าไปสู้ก็แพ้
อืม
เพราะเดี๋ยวมันก็ต้องเปลี่ยนเทคโนโลยีแบตเตอรี่มันก็ต้องขยับขึ้นเรื่อยๆฉะนั้น
ครับ
EV gen ใหม่ที่มันจะสู้กับจีนได้จริงจังเนี่ยมันก็ต้องมาพร้อมแบตเตอรี่ที่มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ
นะครับน้ำหนักเบาขนาดเล็กวิ่งได้ไกล
ก็
ใส่ในรถยนต์หลากหลายรุ่นก็ว่ากันไปนะครับแต่ขอเวลาหน่อย
ใช่
ซึ่งตอนนี้มันก็เริ่มทยอยประกาศแพลตฟอร์ม ประกาศทิศทางมาแล้วนะครับแต่แบตเตอรี่เนี่ยเขาเขายังอุบไว้อยู่นะเขายังไม่บอกเลยนะครับ
อืม
แต่นั่นแหละครับช่วง สาม ปี ห้า ปีหลังจากนี้ product หลักของ Honda Motor หรือว่า Honda Automobile ประเทศไทยเนี่ยมันก็ยังเป็นไฮบริดอยู่ อาจจะมี EV เข้ามาแซมบ้างเล็กน้อย
ก็ชัดเจนนะครับเขาบอกว่า สามถึงห้า ประมาณ สาม ปีหลังจากนี้ไป เรือธงหรือว่า flagship เนี่ยก็ยังเป็นตัวไฮบริดอยู่ ส่วน EV ก็อย่างที่ว่าไปคงต้องรออีกสักนิดหนึ่ง แล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกว่าเรื่องของตัวแบตเตอรี่ เพราะว่า Honda พูดชัดเจนว่าตัวหัวใจหลักของแบตเตอรี่ต้นทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ลูกค้าอยากจะได้คือว่า นอกจากสมรรถนะคือความเสถียรนะอันนี้เป็นประเด็นสำคัญเพราะว่าความเสถียรในการใช้งานใช้ไประยะหนึ่งแล้วเรื่องของประสิทธิภาพมันยังอยู่ได้ยาวนาน แล้วมันจะมีผลต่อเนื่องไปเรื่องของราคามือสองในอนาคต
ครับ
คือบอกว่าตอนนี้โอเคละยอมรับว่า EV เนี่ยดังนะแล้วไปทั่วโลกเลยขายดิบขายดี แต่เขาเชื่อว่าสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะเริ่มเห็นปัญหาบางอย่าง
อืม
นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของราคาขายต่อท้ายสุดเนี่ยมันจะมีผลต่อตลาดมันจะเขาบอกเขาบอกว่ามันจะเป็นตลาดที่ไม่ค่อยยั่งยืนสักเท่าไหร่
อืม
แต่ว่าในมุมของ Honda หลังจากนี้ไปแบตเตอรี่ที่เขากำลังอุบๆอยู่ตอนนี้เขายืนยันว่าอย่างที่ว่ามาคือเบาอะไรต่างๆพวกนี้และที่สำคัญคือว่าประสิทธิภาพมันใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนาน
ครับอ่ะรถที่เห็นตามภาพเนี่ยเป็นตระกูล
นะ
Zero Series จริงๆก็เปิดมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ
ครับ
ซี เอส ปีที่แล้วพวก Zero Series ที่เป็น Saloon Zero Series ที่เป็น เอส ยู วี
ครับ
ครับคันนี้เป็น Zero Series Saloon เอามาโชว์ที่ M Sphere บ้านเราแล้วเหมือนกัน
อือฮึ
นะครับจอดโชว์อยู่อยู่อยู่หลายวันอยู่เหมือนกันนะครับแต่เผอิญในงาน Japan Mobility Show สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ก็มี Product ใหม่ๆ เปิดแบบ World Premiere Launch แล้วก็มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเมืองไทยด้วย มันมี Zero Series Saloon แล้ว Zero Series เอส ยู วี แล้วแต่เพิ่งเปิดใหม่
ครับ
นะครับก็คือตัว Zero Series Alpha ตัวนี้จะเป็น Product หลักเนี่ยไอตัวนี้ครับ เอส ยู วี ตัวกลางเนี่ยไอตัว Zero Series ที่เป็น เอส ยู วี ก่อนนั้นเนี่ยมันจะทำตลาดอเมริกาเป็นหลัก มันก็จะอะไรมันก็จะใหญ่นะแต่ทีเนี้ยพอเป็น
ใช่
Zero Series Alpha เนี่ยมันจะย่อมย่อลงมานิดนึงแล้ว แล้วก็ราคาเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นเพราะอะไรครับ
อือฮึ
เดี๋ยวเขาจะไปผลิตที่อินเดียด้วยนะ
ครับผม
ผู้สื่อข่าวอินเดียเนี่ยเต็มเวทีเลยนะครับ <laughs> เขาก็ตื่นเต้นมาก
ใช่
ไม่ต้องกลัวนะครับ คันนี้มีกระจกมองข้างสองฝั่งแน่นอน ผลิตอินเดียขายอินเดีย เพราะว่าจะทำตลาดทั่วโลกด้วย
ครับผม
ท่านประธานมิเบะนะครับ Honda Motor บอกเมืองไทยก็ได้ลุ้นนะเขาแย้มๆมานะเขาไม่ได้บอกว่าจะขายไม่ขายนะบอกไอ้เมืองไทยตั้งความหวังไว้ได้เลย
ครับผม
ว่าตัวเนี้ยก็มีโอกาสที่จะขายในไทย
อืม
แต่ในรูปแบบไหนนำเข้าหรือประกอบนั่นนั่นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะทาง
อืม
Honda Automobile เนี่ยท่านประธานโคจิอิวานามิก็บอกว่าตอนเนี้ยลายการผลิตที่ปราจีนบุรีอ่ะนะครับเตรียมพร้อมรองรับ EV ไว้แล้วเหมือนกันแต่ยังบอกไม่ได้ว่ารุ่นอะไรระยะเวลาที่จะเริ่มประกอบเมื่อไหร่
ครับ
แต่มีเตรียมพร้อมเอาไว้แล้วสำหรับ EV ที่ Honda Automobile นะครับจะนำเข้ามาทำตลาดในไทยปีหน้าเนี่ยเมื่อสักครู่เราเห็นแวบๆไปแล้วนะเป็น เป็นเหมือนแฮชแบ็กเป็น K-car ว่าง่ายๆ
ตัวเล็กๆตัวเล็กๆครับผม
ก็คือตัว Super One
ใช่
คือก่อนหน้านี้ Honda เขามี K-car ตัวขายดี ชื่อว่า N-Box นะมันก็เป็นสี่เหลี่ยมๆนะไอ้คันนี้มันก็ต่อยอดมาจาก
อือฮึ
K-car คือ K-car เนี่ยมันต้องเป็นรถแบบแฮชแบ็กเล็กๆ ความยาวไม่เกิน
ครับ
สามจุดหก เมตร ถ้าเป็นรุ่นเครื่องยนต์ ไอ ซี อี ก็ต้องเครื่องยนต์ไม่เกิน หกร้อยหกสิบ ซีซี
อือฮึ
แรงมงแรงม้าก็ต้องไม่เกินที่กำหนดนะครับ รู้สึกจะ หกสิบสี่แรงม้า
หกสิบสี่ ครับผม
นะฮะแต่ Honda เขาก็พัฒนาจาก N-Box มาเป็น อี เอ็น วัน ขออภัย เอ็นวันอีเออนี่มันสลับกันอยู่เนี่ย
เอ็นวันอี เอ็นวันอี
ไอ อี เอ็น วัน นี่มันก็นำเข้ามาจากจีนขายบ้านเรานะ
ครับอ่า
คือเอาพื้นฐาน K-car มาทำเป็น EV จาก N-Box สี่เหลี่ยม ไอ้ N-Box เนี่ยขายดีมาก ท่านประธานอิวานามิบอกเลยว่าไอ้ไอ้ฟิตหรือว่าแจ๊สบ้านเราเนี่ยฟิตที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ขายไม่ได้เยอะนะ
อืม ครับ
คนไปซื้อ N-Box กันซะเยอะ
อืม
คือถ้าเป็นถ้าเป็น K-car Honda ยังถือว่าขายระดับ top สามในญี่ปุ่นอยู่ด้วย N-Box นี่แหละ
ครับ อือฮึ
ถ้ามีคนขายดีกว่าก็จะเป็นพวก Suzuki
อือฮึ
นะครับ
ครับ
มีตัวก็อยู่ใน top สามของ K-car แต่คราวนี้เอา K-car มาทำเป็น
ครับอือฮึ
EV มันเริ่มขายแล้วปีที่แล้วตั้งตั้งแต่ตัว เอ็น วัน อี
ใช่
และไอตัว Super One เนี่ยครับมันเป็นเหมือนตัวชุบแป้งทอดตัวตัวตีโป่ง wide body ให้มันกว้างขึ้นแพลตฟอร์มเดียวกันแพลตฟอร์มกับแพลตฟอร์มเดียวกับ N-Box แพลตฟอร์มเดียวกับ เอ็น วัน อี แต่ว่าเขาใช้เทคนิคยืดยืดตัวช่วงล้อหน้าหลังนะครับช่วงช่วงล้อซ้ายขวายืดออกไป
แท็ก ครับ
นะครับมี lower arm ติดคอม้าเพิ่ม spacer แล้วก็ยืดล้อซ้ายล้อขวาออกไปแล้วก็ตีโป่งเข้ามาให้มันดูดูเหมือนใหม่อ่ะใหม่ขึ้นแล้วก็มีความโดดเด่นบึกบึนนะครับตัวนี้ได้ลุ้นเยอะๆเลยนะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นมาขายในไทยปีหน้าเลยนะแต่ราคาผมว่าก็ก็ไม่ถูกนะพี่อ้วนก็ไปแถวแถวร้านนู่นนะ
ก็ ก็ไม่น่าจะถูกครับเพราะว่าตัวนี้ Super One เนี่ย Honda พัฒนาคือไม่ได้เน้นเรื่องของว่าจะเป็น EV ที่เข้าถึงได้ง่ายนะหรือว่าลดราคาถูกอะไรเพราะว่าเขาจะใส่พวกเทคโนโลยีต่างๆเข้าไปค่อนข้างเยอะนะโดยเฉพาะในเรื่องของเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการขับขี่ต่างๆพวกนี้
พี่อ้วนไปขับมาแล้วครับซิ่งที่โตชิกิที่ Proving Ground ของ Honda ที่ญี่ปุ่นมาแล้วนะฮะ
ครับผม
คันนี้นะฮะ
นะฮะก็สรุปสั้นๆนะว่ามันจะเป็นเหมือนว่าเป็น EV อารมณ์ ไอ ซี อี อ่ะคือใครที่เคยชื่นชอบการขับ ไอ ซี อี หรือว่ารถที่ใช้เครื่องยนต์เนี่ยนะแล้วขับแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะจะหาได้จาก EV คันเล็กๆคันนี้นะคันเล็กคันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเข้ามาเมืองไทยเนี่ยผมว่าราคาก็คงไม่ถูกละทีนี้ก็ต้องไปไปจับกลุ่มลูกค้าหนึ่ง
อืม
Honda เองสองลูกค้าที่เข้าใจอ่ะเข้าใจในสิ่งที่ไม่เห็นด้วยตาเปล่าอ่ะนะครับ
ก็อาจจะเป็น boy toy ก็ได้นะครับไม่ใช่รถคันแรกของบ้านไม่ใช่
ครับผม
EV ราคาประหยัดอะไรแบบนั้นก็เป็นภาพลักษณ์อะไรมาหน่อยนอกจากนี้ยังมีพวกไฮบริดที่เตรียมนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับทั้งตัว Prelude คันนี้ Gen หก ฟื้นกลับมาทำตลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ตัว เอ็ม พี วี เจ็ดที่นั่งอย่าง Step Wagon
ครับ
พวกนี้เป็นขุมพลังไฮบริดทั้งสิ้นนะครับนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเสียภาษีนำเข้า
อือฮึ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ครับต่างจากนิสสันเซเรนาที่เป็น e-power นะครับอันนั้นหลวงก็ให้เป็นเหมือน
ครับ
EV ภาษีนำเข้าแค่
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดูแล้วนะครับสู้ทั้ง
อือฮึ
EV จีนต้องมานั่งสู้กับภาษีนำเข้า
ครับ
ไฮบงไฮบริดอีกนะครับตัว e-power ของนิสสันเขาได้สิทธิประโยชน์ไป
ครับ
ตีความเป็น EV แต่ของ Honda เนี่ยเครื่องยนต์มันยังส่งกำลังขับล้ออยู่
อือฮึ
ก็ตีความเป็นไฮบริดเสียภาษีนำเข้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปีหน้านะครับทั้ง EV ทั้งตัวไฮบริดที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นอย่างพีรูดแล้วก็สเต็ปแวกอนได้เจอกันแน่
อือฮึ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ